สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Exclusive Health Talk บอกเล่าเรื่องเด่นประเด็นสุขภาพครับผมดรนิตินันท์พันธวีดำเนินรายการ ช่วงของวิถีชีวิตแบบใหม่ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นประชาชนคนทั่วไปเลยนะครับ ดูแลสุขภาพได้ดีมากในโควิด สิบเก้า นะครับ คลี่คลายลงแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น สอง ยู ครับ Universal Prevention กับ Universal Vaccination ตลอดจนกระบวนการในการดูแลสุขภาพต่างๆนะครับ มันอยู่ในเรื่องนี้ครับ อยู่ในเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาติ ที่เป็นประเด็นที่กองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีการผลักดัน แล้วก็มีการรณรงค์อยู่อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้เรามีผู้ทรงคุณวุฒิครับ แล้วก็เป็นแขกรับเชิญของเราในรายการ Exclusive มาแบบ Exclusive เลยนะครับ Exclusive Health Talk ท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ ทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ในวิถีชีวิตแบบใหม่ ผมว่ามันต้องมีเรื่องดีๆที่ท่านรอง มีการไปพูดคุยอยู่หลายเวทีมากเลยนะครับ
ครับ
เรื่องของสุขบัญญัติกับวิถีชีวิตแบบใหม่ เอาเรื่องวิถีชีวิตแบบใหม่นี่มันจะต้องยังไงต่อครับท่านรอง
ครับ ก็วิถีชีวิตแบบใหม่ ก็แสดงว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเนี่ย
ครับ
เราเจอวิกฤตการณ์อะไรบางอย่าง ที่เราดูแล้วอาจจะให้สุขภาพร่างกายเรานะครับ
ครับ
ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เช่นจะมีภาวะโรคก็ดีหรือ
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้าแต่ที่ผ่านมาเราเจอช่วงของโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับซึ่ง
ครับ
เป็นภาวะวิกฤตของคนทั่วโลกที่ได้รับความทุกข์ยากลำบากนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ แม้กระทั่งคนที่เรารักบางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเรา
ครับ
สุดท้ายก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของวิถีชีวิตนะครับเนี่ย การปรับตัวให้เข้ากับโรคเหล่านี้นะครับ ซึ่งกำลังจะพัฒนาเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ย เราต้องมีกลไกในการดูแลร่างกายอย่างไร เพราะฉะนั้นเองนะครับ เรื่องของการปฏิบัติตนนะครับ ดูแลเรื่องของสุขบัญญัติเรื่องของวิถีของเรานะครับ
ครับ
ที่เราเคยทำในอดีต
ครับ
ปัจจุบันนี้อาจจะไม่เหมาะสมแล้ว เนื่องจากว่ามันมีภาวะที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ครับ
การปฏิบัติตนเว้นระยะห่าง การล้างมือทำความสะอาดทุกๆครั้งนะครับ ก่อนที่มีการรับประทานอาหารนะครับ แม้กระทั่งการพูดคุย การอยู่ในที่สาธารณะก็ต้องมีการเปลี่ยนไป ตรงนี้แหละครับเรียกว่า New Normal ที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่ง New Normal ตรงนี้นะครับ มันเป็นการพัฒนาการการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องช่วยกันในการปฏิบัติตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ เช่นหลักการของ
ครับ
ยู พี
อ๋อ
Universal Precaution ตรงส่วนนี้นะครับ
Prevention นะครับ
เพื่อให้กลไกการของเรานั้นมีความปลอดภัย แล้วก็สามารถอยู่อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุขครับ
ครับ คือก่อนหน้านี้เราก็มี Universal Precaution แล้วก็มี Universal Prevention ซึ่งเป็นหลักการคล้ายๆกัน และหลักการเดียวกันด้วยนะครับ ในการป้องกันตัวเองแบบครอบจักรวาลนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนให้ประชาชนรับวัคซีนได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ได้ให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประชาชนที่ยังไม่รับวัคซีนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเรานะครับได้มีการ ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดใช่ไหมครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของอสมด้วย นะครับ
ครับ
ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆที่กรมเห็นท่านรองไปพูดในหลายเวทีมีมีประเด็นไหนที่เป็นเด่นๆมั้งครับที่เป็น
ครับ ครับก็หลักการก็คือว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพนั้นนะครับเนี่ยเราเน้นย้ำนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับมีการเข้าถึงนะครับการดูแลตนเองที่ถูกต้องนะครับรวมถึงนะครับมีการได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้รับวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันโรคตรงส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองสำคัญก็คือว่ากรมเรามีเครื่องมือคือพี่น้องอสม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมี อยู่ทั่วประเทศพี่น้องอสมนั้นที่ผ่านมานะครับก็จะไปเคาะประตูบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับประมาณเกือบสิบห้าล้านหลังคาเรือนด้วยกัน
ครับ อ๋อ ครับ
จากทั้งหมดยี่สิบล้านหลังคาเรือนนะครับเนี่ยทำให้ช่วงนั้นประชาชนคนไทยนะครับเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและเรารับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับว่าเราเนี่ยเป็นเกือบที่หนึ่งของโลกเลยนะครับในการดูแลประชาชนให้มีความปลอดภัยจากโรคโควิด
ครับ ครับ อืม
สิบเก้า ในช่วงแรกๆของการเกิดการระบาดขึ้นมาเช่นเดียวกันครับต่อเนื่องจาก
ครับ
โพสต์โควิดหรือการประกาศโรคประจำถิ่นหรือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันผ่อนคลายอย่างเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยพี่น้องประชาชนนะครับในสถานการณ์ที่มันมีการผ่อนคลายเนี่ยเรากำลังมีความประมาทมากขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้กลไกนะครับการป้องกันตนเองคือหนึ่งแหละครับการได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นที่สามารถภูมิสร้างภูมิต้านทาน
ครับ ครับ ครับ
เมื่อเกิดติดเชื้อขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยเราก็จะมีภาวะโรคที่ไม่รุนแรงอันนี้มีความจำเป็นอย่างมากนะครับที่เราจะต้องได้รับวัคซีนนะครับเข็มกระตุ้นอย่างอย่างทั่วถึงนะครับอันที่สองนะครับเนี่ยตัวเราเองนะครับต้องมีการปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขและที่สำคัญก็คือต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับครับ
ประเด็นที่ อย่างประเด็นรณรงค์ของเรานะครับถ้าเป็นสุขบัญญัติแห่งชาติจะมีอยู่ทั้งหมดสิบประการไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะครับการรักษาฟันแปรงฟันให้แข็งแรงอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับการล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่ายอันนี้ก็เป็นสำคัญและข้อสุดท้ายนี่มันเหมือนเหมือนกับมันรวมทุกประเด็นเลยคือ
ครับ
มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคม
ครับ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนอกจากเรื่องของอสมไปเคาะประตูบ้านแล้วเรายังทำหลายด้านใช่ไหมครับนอกนอกเหนือจากเรื่องที่ท่านรองพูดมา
ครับ ครับ กรมสนับสนุนเรานั้นนะครับเรานอกจากจะดูแลเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของพี่น้องประชาชนให้มีความถูกต้องหมายความว่าใน
ครับ
สรุปรวมก็คือพี่น้องประชาชนนะครับเนี่ยเวลาจะกิน จะออกกำลังกายจะพักผ่อนนะครับเนี่ยจะต้องมีดุลยภาพในการคิด
ครับ
ว่าทำอย่างไรกินอะไรออกกำลังกายอย่างไรพักผ่อนอย่างไรจึงจะไม่เป็นโรคแต่แค่นี้ยังไม่เพียงพอนะครับ
ครับ มันต้องยังไง
เราจะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการตามภาวะวิกฤตการณ์ต่างๆด้วยเช่นตอนนี้มีการระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับเนี่ยเราต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ครับ ครับ
เมื่ออยู่ในจุดที่จุดเสี่ยง
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการป้องกันตนเองนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับกรมสมพสนะครับเรายัง
ครับ
คำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน กรณีที่เรานะครับมีการติดเชื้อ
ครับ
เป็นโรคขึ้นมานะครับเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาศักยภาพของสถานบริการ
ครับ
ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับให้มีแนวทางในการรับพี่น้องประชาชนนั้นเข้ารับบริการได้อย่างเพียงพอ อย่างเช่นที่ผ่านมาเราทำเรื่องของ Hospital คือเอาโรงแรมมาเป็นโรงพยาบาล
อ๋อ
เนื่องจากช่วงนั้นพี่น้องประชาชนมีการติดเชื้ออย่างมากมาย
ครับครับ ครับ
นะครับหลายแสนคนนะครับโรงพยาบาลไม่เพียงพอ เราก็มีการขยายเตียงรับผู้ป่วยในเอาโรงแรมมาเป็นโรงเตียงได้ หกหมื่น เตียงด้วยกันนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นพอนะครับเนี่ยพอ หกหมื่น เตียงของโรงแรมนะครับทั้งประเทศไม่เพียงพออีก ทำยังไงต่อนะครับเราก็คิดกันสุดท้ายเราก็เอาบ้านนั่นแหละครับมาเป็นโรงพยาบาลซะเลยนะครับ
ครับ เขาเรียกว่าเป็นเป็น
Home I
Home I
Home Isolation นะครับก็มีการให้พี่น้องประชาชนที่มีการติดเชื้อนะครับก็มีการกักตัวอยู่ที่บ้าน
Home Isolation ครับ
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านก็ดีได้รับยาก็ดีรับอาหารสามมื้อก็ดีอยู่โรงพยาบาลก็ดีนะครับจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย เพราะว่าเราได้มีการออกนะครับประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการให้ประชาชนนั้นนะเมื่อติดเชื้อโรคนี้แล้วซึ่งเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับภายใต้โรคระบาดตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่ผ่านมาเราก็พัฒนา
อ๋อ อืม
ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมแล้วก็มีมาตรฐานนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่กรมได้ดำเนินการโดยยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ครับ ครับ ครับ
ที่ผ่านมาครับ
ประเด็นตอบรับของประชาชนที่ใช้บริการเป็นในทางบวกหรือดีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับประเด็นช่วงแรกๆนะครับเนี่ยก็จะเกิดความไม่เข้าใจกันของฝั่งของโรงพยาบาล
ครับ
ฝั่งของกองทุนที่ต้องจ่ายเงินฝั่งประชาชนใช่ไหมครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงบริการที่ค่อนข้างจะต้องสื่อสารกันสร้างความเข้าใจกันก็จะมีเบอร์สายด่วนต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับทั้งสปสช.
ครับ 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 ใช่ ครับ
ทั้งส่วนของ สายคุ้มครองผู้บริโภคทั้งของกรมสบสเองที่เป็นหนึ่งสี่สองหกนะครับเพื่ออธิบายสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่พอ
ครับ คือตอนแรกนี่สับสนมากเลย
สับสนครับแต่พอหลังจากที่เราได้มีการจัดการเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับเนี่ยทุกอย่างก็เป็นระบบทำให้สถานพยาบาลดังกล่าวสามารถรองรับพี่น้องประชาชนได้หลายแสนคนในครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้พัฒนากลไกนี้ขึ้นมานะครับเพื่อตอบโจทย์ของการเข้าถึงบริการที่มีมาตรฐานและมีคุณภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ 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 คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือกรมสบสนะครับ นอกจากดูแลเรื่องนี้แล้วนะครับ เรื่องของการนวด เรื่องของสถานประกอบการการขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆ ก็ ก็อยู่ตรงนี้ด้วย มันกระทบกับกิจการทางด้านนี้ไหมครับ หรือเราต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมใน
ครับ
ในส่วนนี้ไหมครับ
ที่ผ่านมานะครับเนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสนะ
ครับ ครับ
จากวิกฤตดังกล่าว ผู้ที่รับผลกระทบนะครับเรื่องของผู้นวดผู้ให้บริการนะครับเนี่ยเราก็ได้มีการเอา
ครับ
บุคลากรผู้ให้บริการนะครับไปขึ้นทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยานะครับซึ่งเราก็ได้มีการ
ครับ
ระดมสมาคมสมาพันธ์ต่างๆแล้วก็ เก็บรายละเอียดของผู้ให้บริการที่รับผลกระทบ
ครับ
ทั้งหมดไปรับการเยียวยา จากนั้นเราก็มีการทำมาตรการหรือแนวทางนะครับในการพัฒนาสถานที่
ครับ
ที่ให้บริการนวดกับสปานะครับเนี่ยให้เป็นสากลมากขึ้น หมายความว่าตั้งแต่การดูแลเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ
อืม
การดูแลเรื่องของการขณะให้บริการนะครับเนี่ยควรจะมีการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ให้บริการนะครับ
ครับ
รวมถึงเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้แล้วนะครับเนี่ยควรจะมีการจัดการอย่างไร เพื่อให้ไม่ก่อให้เกิดการเป็นพาหะของการติดเชื้อ
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับได้รับการดูแลทั้งฝั่งของผู้ผู้ที่เป็นเจ้าของ
ครับ
ผู้ดำเนินการ ผู้ให้บริการแล้วก็แม่บ้าน
ครับ
ที่คอยดูแลอยู่ตรงส่วนนั้นทำให้สถานประกอบการเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าพอหลังโควิดเนี่ยจะเป็นสถานประกอบการที่มีมาตรฐานดีมากๆ
อืม
สถานบริการที่จะเกิดขึ้นได้ในประเทศหนึ่งของโลกทีเดียว เพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็จะมั่นใจเลยว่าประชาชนที่มาใช้บริการหรือชาวต่างชาติใช้บริการจะประทับใจ
ครับ
ในภาวะตรงส่วนนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของผู้สูงอายุ
อ๋อ
ผู้สูงอายุเนี่ยก็เป็น
ก็เป็นอยู่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อยู่ในกลุ่ม
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงใช่ครับ เราก็มีการพัฒนามาตรฐานดูแลสถานประกอบการผู้สูงอายุหรือผู้มีพึ่งพิงนะครับเนี่ยให้มีมาตรฐานมากขึ้น
ครับ ครับ
เรายังทำเรื่องของมาตรการดูแลผู้สูงอายุกรณีที่มีโรคระบาด
ครับ
ในสถานดูแลเหล่านี้ด้วย ที่เรียกว่า
ครับ
nursing home นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้สูงอายุก็ได้รับการดูแลทั้งในภาวะที่เจ็บป่วยนะครับบางส่วนนะครับที่ต้องได้รับการพึ่งพิงดูแลจากบุคลากรนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็มีการปลดล็อกให้มีแพทย์มีพยาบาลเนี่ยสามารถไปให้บริการในพื้นที่ตรงส่วนนี้ได้
ครับ
รวมถึงปลดล็อกให้พยาบาลนะครับ สามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการดูแลผู้สูงอายุตามพรบสถานประกอบการเพื่อสุขภาพได้อีกด้วยครับครับ
ครับผม เรามีเรื่องยุวอสมเข้ามาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยนะครับ ยุวอสมก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบุคคลที่อยู่ในชุมชนโดยเฉพาะยิ่งในระบบโรงเรียนเด็กเยาวชนครับ อันนี้มีส่วนสำคัญในการที่จะดูแลสุขภาพประชาชนยังไงฮะ
ครับต้องตอบต้องขอบคุณคำถามนี้มากนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมอยากให้ถามนะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> เพราะว่าคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถ้าเราดูในระบบของของประเทศเรานะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่เราเห็นก็จะมีผู้ให้บริการทางการแพทย์
ครับ
นะครับ ที่จะให้บริการในสถานพยาบาลนะฮะต่างๆ อันที่สองคือพี่น้องอสมที่มีหนึ่งล้านห้าหมื่นคนนะครับ
ครับ
ก็จะให้บริการประชาชนใน part ของครัวเรือนและชุมชน
อ๋อ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่หายไปนะครับคือภาวะสุขภาพหรือพฤติกรรมสุขภาพในโรงเรียน
ครับ ครับ
ในสถานที่ทำงาน
ครับ
ตรงนี้คือสิ่งที่มันหายไป และคนกลุ่มในที่ทำงานหรือคนกลุ่มที่เป็นออฟฟิศต่างๆนี่คือผู้ที่สำคัญมาก
ครับ
ในการสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศของเรา แต่การดูแลสุขภาพนั้นมันหายไป
อา ครับ
เพราะฉะนั้นยุวอสมก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ
ครับ
ร่วมกับพี่น้องอสมคู่ขนานกันไป หมายความว่ายุวอสมนะครับเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของนักเรียน
อืม อืม
ตัวแทนของยุวชนนะครับ
ครับ
ที่จะมาทำหน้าที่อาสาสมัครในการจะดูแลนะครับเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพ
อา
ตรงนี้แหละครับที่ยุวอสมจะได้นำเอาแนวทางของสุขบัญญัตินะครับเนี่ยไปใช้ในโรงเรียน
ครับ
ก็จะเป็นโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ เพราะฉะนั้นยุวอสมนะครับเมื่อเขาเติบโตขึ้นมานะครับเนี่ยเขาก็จะรวมกลุ่มกันกลายเป็นสมัชชายุวอสม
อืม อา
นั่นหมายความว่าเมื่อเขา ไปทำงานนะครับเขาจะกลายเป็นบุคคลต้นแบบของที่ทำงาน อาสาสมัครคอยดูแลเพื่อนในที่ทำงานนะครับให้เป็น
ครับ
healthy workplace
อ่า
คือมีสุขภาพดี
ครับ
ในที่ทำงานนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละครับประชาชนของเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ครับ
และสามารถที่จะนำสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับนำสมองที่ฉลาดนะครับไปใช้ในการประกอบธุรกิจหรือทำงานนะครับ แล้วสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศชาติได้
ครับ
แล้วก็ทำให้ประเทศเรานั้นมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ครับสุดท้ายว่า ท่านรอง คิดว่ากรมสวสทำงานสำเร็จมากน้อยขนาดไหนน่าภาคภูมิใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวกรมสบสทุกท่านนะครับที่ต้องยอมรับว่าการทำงานของเรานั้นที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าหลายอย่างมาก
ครับ ครับ
ที่เราทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็จะเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของพวกเรานะครับ
ครับ
ทีมผู้บริหารเองไม่สามารถทำได้
ครับ
ถ้าพวกเราไม่ร่วมมือกันนะครับ สิ่งที่เราร่วมมือกันนะครับ เราสามารถสร้างโรงพยาบาลบุษราคัม
ครับ
นะฮะให้เกิดขึ้นรองรับคนไข้ สามพัน คนเนี่ย
อืม
ภายในเวลาไม่เกิน เจ็ด วัน ตอนนั้นเราจำได้นะครับว่าเรา
<laughs> ทำเร็วขนาดนั้น ครับ
ทึ่งประเทศจีนมากที่เขาสามารถเอา
ครับ ทำได้เร็วมาก
สิบภายใน สิบสอง วัน เราทึ่งมาก
ครับ
เราคิดว่าไม่มีที่ไหนในโลกทำได้แล้วนะครับ
ครับ
แต่เราสามารถทำได้ในเวลาเจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวัน
เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจของเรานะครับ
ครับ
ตั้งแต่อสมไปเคาะประตูบ้าน
ครับ
นะครับ สิบห้า ล้านครัวเรือน ทำให้เราเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับ เรื่องของการดูแลประชาชนป้องกันโควิด
ครับ
เรื่องของเราเอานะครับคนไข้ได้เกิดขึ้นมากมายนะครับเขารับบริการในโรงพยาบาลได้
ครับ
โดยเราขยายเตียงจากโรงพยาบาลที่มี สองหมื่น เตียงนะครับ
ครับ
ให้กลายเป็น แปดหมื่น เตียงนะครับ
อืม
เราทำเรื่องของ ซี ไอ Community Communication
ครับ ครับ
ทำโรงพยาบาลสนามนะครับ ทำให้เรื่องของ Home I ขึ้นมาอีก แล้วปลดล็อกให้ประชาชนเข้าถึงบริการโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับ ที่พี่น้องชาวกรมสบสเราช่วยกันทำขึ้นมา แล้วก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล เหลือคณานับกับประเทศชาติของเรา
ตกอยู่ที่ประชาชนครับประโยชน์อยู่ที่ประชาชนทั้งนั้นเลยครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณเป็นอย่างสูงครับ รายการ Exclusive Health Talk บอกเล่าเรื่องราวประเด็นเด่นด้านสุขภาพคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ